วันนี้เราจะเรียนพระธรรมอพยพบทที่ 4 ข้อ 18 ถึงข้อ 31 นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าใช้โมเสสไปที่อียิปต์และนำประชากรอิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับ แต่โมเสสปฏิเสธ และพระเจ้าก็โกรธโมเสสในข้อที่ 14 นะครับของบทนี้ และเรามาดูว่าบทนี้พระองค์จะทำอย่างไรกับโมเสสนะครับ โอเคเราจะเริ่มอ่านในข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 23 ก่อน เรามาอ่านด้วยกันนะครับ อพยพบทที่ 4 ข้อ 18 ถึงข้อ 23 โมเสสจึงกลับไปหาเยโธร พ่อตาของเขาและกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอกลับไปหาชนชาติของข้าพเจ้าในอียิปต์ไปดูว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เยโธรตอบว่าไปเถิด พ่อขออวยพรให้เจ้าไปดี องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสที่มีเดียนว่า จงกลับไปอียิปต์เพราะพวกที่ต้องการฆ่าเจ้านั้นตายไปแล้ว ดังนั้นโมเสสจึงพาภรรยาและลูกๆขึ้นลาและออกเดินทาง กลับไปอียิปต์เขาถือไม้เท้าของพระเจ้าไปด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเมื่อเจ้ากลับไปถึงอียิปต์เจ้าจะต้องทำการอัศจรรย์ทุกอย่างต่อหน้าฟาโรห์ตามที่เราให้ฤทธิ์อำนาจแก่เจ้าแล้ว แต่เราจะทำให้ฟาโรห์ใจแข็งไม่ยอมปล่อยเหล่าประชากรไป แล้วเจ้าจงบอกฟาโรห์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่าอิสราเอลเป็นลูกชายหัวปีของเรา และเราบอกเจ้าว่า จงปล่อยลูกชายของเราไป เพื่อเขาจะได้นมัสการเรา แต่เจ้าปฏิเสธไม่ยอมให้เขาไป ดังนั้นเราจะประหารลูกชายหัวปีของเจ้า ณตอนนี้เมื่อโมเสสได้เจอพระเจ้า โมเสสกลับไปหาพ่อตาของโมเสสนั่นคือเยโธรนะครับ แล้วก็ขอเยโธร ที่จะกลับไปหาชนชาติของเขาในประเทศอียิปต์ เพื่อไปดูว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ พ่อตาของโมเสสก็บอกว่าไปเถิดพ่อขออวยพรให้เจ้าไปดี ฉะนั้น พ่อตาของโมเสสก็ยินดีที่จะให้โมเสสกลับไป แล้วก็อวยพรด้วยนะครับ และพระเจ้าก็ตรัสกับโมเสสอีกครั้งว่าจงกลับไปอียิปต์ เพราะพวกที่ต้องการฆ่าเจ้านั้นตายไปหมดแล้ว ก็ดูเหมือนว่าทั้งพ่อตาก็ยินดีที่จะให้กลับ พระเจ้าก็มา บอกโมเสสอีกรอบหนึ่งว่าจงกลับไปเถอะ เพราะว่าคนที่ต้องการฆ่าโมเสสเนี่ยก็ตายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นโมเสสก็ จึงพาลูกๆและภรรยาขึ้นลาเดินทางออกจากมีเดียนไปยัง อียิปต์นะครับ พระเจ้าก็ ตรัสกับโมเสสอีกด้วยว่า เมื่อถึงอียิปต์เนี่ย จงทำการอัศจรรย์ต่างๆให้ฟาโรห์เห็น แต่ ขนาดทำการอัศจรรย์ให้ฟาโรห์เห็น พระเจ้าบอกกับโมเสสล่วงหน้าด้วยว่าแต่ฟาโรห์จะไม่ยอมเชื่อฟัง เป็นเพราะพระเจ้าทำให้ใจเขาแข็งกระด้าง เพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้รู้ว่า ผู้ที่ครอบครองหรือควบคุมหรือทุกอย่างผู้ที่กำหนดทุกอย่างเป็นพระยาเวห์ และพระยาเวห์รู้ล่วงหน้าและ การที่ฟาโรห์ใจแข็งกระด้าง ก็เป็นภาพของ ความบาปและความตายไม่ยอมปล่อยประชากรของพระเจ้า แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าจะทรง ทำลาย อำนาจนี้ เมื่อพระองค์ทำลายฟาโรห์ ก็เป็นภาพที่ชี้ไปยังว่าพระองค์ทำลายความบาปและความตายบนไม้กางเขนนะครับ พูดง่ายๆว่าการที่พระเจ้าบอกล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทำให้ฟาโรห์มีใจแข็งกระด้างก็เพื่อพระองค์จะรับเกียรติ ฉะนั้นฟาโรห์ก็มีใจแข็งกระด้างและจะไม่ยอมปล่อยประชากรของพระเจ้าไปนี่พระเจ้าบอกกับโมเสสเลยครับว่าฟาโรห์จะมีใจแข็งกระด้างและไม่ยอมปล่อยประชากรไป แต่พระเจ้าบอกว่าและเราจะประหารลูกชาย คนโตของพวกเขา นั่นคือบุตรหัวปี พระเจ้าจะประหารบุตรหัวปี ของอียิปต์เพื่อที่กษัตริย์ฟาโรห์จะปล่อย ประชากร ของพระเจ้าออกจากอียิปต์นะครับ สิ่งนี้เราเห็นภาพอะไรครับ พระองค์จะประหารบุตรหัวปีของพวกเขาเพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกจากอียิปต์สิ่งนี้เล็งถึงข่าวประเสริฐแต่เราเห็นภาพกลับกันในข่าวประเสริฐว่า พระองค์ได้ประหารบุตรชายหัวปีของพระองค์ เพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกจากความบาป แต่ในอียิปต์พระองค์ได้ ประหาร บุตรหัวปีของชาวอียิปต์เพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกจากอียิปต์แต่ในข่าวประเสริฐพระองค์ประหารบุตรหัวปีของพระองค์ นั่นคือพระเยซูคริสต์เพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกจากความบาป ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าวางไว้แล้วพระเจ้าเตรียมบทละครของจริงไว้แล้วว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเพื่อเราจะได้รับเกียรติ แต่การรับเกียรติของพระองค์ก็มาจากการที่พระบุตรยินดีสละชีวิตของตน เพื่อไถ่พวกเรา ให้พ้นจากความบาปและความตาย นะครับ ฉะนั้นนี่คือเป็นเรื่องราวที่ ชี้ไปยังพระเยซูคริสต์ชี้ไปยังข่าวประเสริฐนะครับ เรามาดูต่อไปในข้อที่ 24 26 อพยพบทที่ 4 ข้อ 24 ถึงข้อ 26 ตรงที่พักระหว่างทาง องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาพบโมเสสและจะทรงประหารชีวิตเขา แต่นางสิปลาเอามีดหินคม เฉือนหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศบุตรชายของตน เอาไปแตะเท้าของโมเสส และกล่าวว่า ท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตของดิฉัน ดังนั้นองค์พระเจ้าจึงทรง ละโมเสสไป ดังนั้นนางกล่าวถึงเจ้าบ่าวแห่งโลหิตหมายถึง การเข้าสุนัต ข้อนี้ เป็นข้อที่ ยากที่สุด คือว่า พระเจ้าใช้โมเสสไป ที่อียิปต์ แต่โมเสสไม่ไป โมเสสปฏิเสธพระเจ้าโกรธ แต่พระเจ้าก็บอกไปเถอะเดี๋ยวอาโรนจะช่วย แต่จริงพระองค์โกรธแล้ว แล้วก่อนที่โมเสสจะออกจากบ้านพ่อตาพระเจ้าก็มาตรัสกับโมเสสด้วย ก็มาตรัสบอกว่าไปเดี๋ยว ไปทำการอัศจรรย์เดี๋ยวฟาโรห์จะใจแข็งกระด้างแต่เราจะประหารบุตรหัวปีของพวกเขา แล้วพวกท่านจะได้ออกมา ข้าพเจ้าก็บอกโมเสสให้ไปแล้วก็บอกแผนการด้วย แต่ในระหว่างทางพระองค์ เสด็จมา ฆ่าโมเสส ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ความจริงแล้ว สิ่งนี้หมายถึงอะไร พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นข้อที่เข้าใจยากมากครับในการศึกษาในการทำความเข้าใจ พระเจ้าโกรธโมเสสในข้อที่24และในข้อ24พระองค์จะประหารโมเสสครับตอนนี้เราอ่านข้อ24พระองค์จะประหารโมเสส และการตีความ ในอธิบายของนักอธิบายซึ่งผมอ่านเยอะมากครับ ผมอ่านแนวคิดของนักอธิบายว่าเขาคิดเห็นอย่างไร ทุกคนนะครับใช้คำว่าทุกคนเลย ต่างไม่แน่ใจกันทั้งนั้น ในเรื่องนี้ แต่ผมจะยกหัวข้อที่ นักอธิบาย พูด เหมือนกัน หลายๆเล่มว่าณตอนนี้ มีสองแนวความคิด เกี่ยวกับ การตีความหมายในข้อนี้ คือว่า แน่นอนพระเจ้าโกรธโมเสส แน่นอนพระเจ้าโกรธโมเสส และเมื่อพระเจ้าพิโรธใครพระพิโรธใครเมื่อพระเจ้ากลิ้วเมื่อพระเจ้าโกรธใคร พระองค์จะลงโทษผู้นั้น และโมเสสได้ทำสิ่งที่ผิดใหญ่หลวงคือเมื่อพระเจ้าสั่งให้เขาไปเขาไม่ไปโยนาสั่งให้ไปเขาไม่ไปพระองค์ให้ปลากินโยนาแล้วอยู่ในท้องปลา ตกลงจะไปไม่ไป สุดท้ายโยนาไปใช่ไหมครับ ส่วนโมเสสพระคัมภีร์บอกพระเจ้าโกรธ มียืนยันในข้อ14ชัดเจนและข้อ24พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เสด็จมาประหารโมเสสครับ ฉะนั้นแน่นอนเรื่องนี้ว่าแรงจูงใจของพระเจ้าที่จะฆ่าโมเสส ก็เพราะความชอบธรรมของพระองค์ ที่โมเสสปฏิเสธขัดขืนคำสั่งของพระเจ้า พระองค์จะประหารเขาด้วยความโกรธ และเป็นสิ่งที่ชอบธรรมเป็นสิ่งที่ถูกต้องพระองค์สามารถทำได้ แต่ สิ่งที่เราไม่เข้าใจคือนางสิปโร ลาเอามีดคม เฉือนหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ บุตรชายของตน เอามาทาเท้าโมเสส เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร แล้วเมื่อมาแตะเท้าของโมเสส นางพูดว่านี่คือ เจ้าบ่าวแห่งโลหิตต่อดิฉัน แล้วพระเจ้าก็เสด็จ จากไป การกระทำเช่นนี้ มันหมายความว่าอย่างไร แล้วทำไมพระเจ้าถึงไม่ฆ่าโมเสส ตอนแรกจะฆ่าโมเสสแต่เมื่อเอาเลือด จากหนังหุ้มปลายอวัยวะแตะเท้าของโมเสส แล้วพระองค์ก็ไม่ฆ่า การตีความหมายในแนวคิดแรก เขาอธิบายอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า ภรรยาของโมเสสคือนางสิปโรลา จริงๆแล้วไม่เห็นด้วย ที่จะต้องเดินทางมากับสามี ออกจากบ้านพ่อตาที่มีเดียน เพื่อมากับโมเสส และเมื่อพระเจ้าจะ ประหารสามีเขาระหว่างทาง นางก็จะสูญเสียสามีอีก ในความเบื่อหน่ายในความไม่ชอบของนาง แล้วสามีจะต้องมาตายต่อหน้า นางจึงรู้ว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกยิวเป็นพวกอิสราเอลเป็นพวกเข้าสุนัต ก็เลยทำตามว่าฉันเป็นคนอิสราเอลฉันเป็นคนอิสราเอลก็เลยแล้วก็ตัด ปลายอวัยวะ เพศเป็นหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของบุตรชาย เพื่อประชดสามีว่า อ่ะเอาเลือดลูกชายฉันไปเลยแล้วก็แปะ แล้วก็บอกว่านี่แหละเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตของเลือดของชีวิตของฉัน และจากนั้น นางก็ไม่ไปต่อกับโมเสส เพราะหลังจากนั้นเรารู้ว่า เราไม่เห็น ภรรยาของโมเสสและลูกของโมเสสติดตามโมเสสไปเลย นางกลับไปที่บ้านพ่อตาเหมือนเดิมนะครับ และก็ลูกชายด้วย จำได้ไหมครั้งหนึ่งโมเสสอยู่ในค่าย ระหว่างทางที่พาอิสราเอลไปดินแดนคานาอันเนี่ย พ่อตา กับลูกสาว กับลูกของโมเสสมาเยี่ยมโมเสสด้วย นักอธิบายในแนวคิดแรกเนี่ยเขาจึงอธิบายว่านางทำไปด้วยความประชดประชัน ซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าถ้านางทำไปด้วยความประชดประชันทำไมพระเจ้าถึงจะ ยกเลิกการฆ่าโมเสส ทำไมพระองค์ไม่ฆ่าโมเสสต่อ การตีความหมายเช่นนี้ ผมคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ซึ่งผมก็ ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดนี้แต่ผมต้องเอามาพูดให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับ แนวความคิดนี้เพราะมีคนใช้เรื่องนี้ ตีความหมายแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่แนวคิดที่สอง ถ้าให้เลือกระหว่างแนวคิดที่หนึ่งกับแนวคิดที่สองผมเลือกจะเอียงไปแนวคิดที่สองมากกว่า เรามาดูกันว่าเพราะอะไร แน่นอน แนวคิดที่สองนะครับพระเจ้าได้โกรธโมเสสจริงๆและพระเจ้าจะประหารโมเสส แน่นอน แต่นางสิโปรา ออกมาด้วยความ เชื่อฟังโมเสสชื่นชมยินดี กับสามี ที่ในการนำ ครั้งนี้ แล้วเมื่อนางไป แต่เนื่องด้วยพระเจ้า โกรธโมเสสพระองค์มาเสด็จมาประหารโมเสส นางรู้ว่าพระเจ้าพระยาเวห์ของอิสราเอล เป็นพระเจ้าของอิสราเอลและใช้โมเสสไปแต่ตอนนี้โมเสสไม่ได้เชื่อฟัง ทำให้พระเจ้าโกรธพระเจ้าจะฆ่าโมเสส นางจึง เอามีดหินเฉือน หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของลูกชาย ไปแตะเท้าของโมเสส เพื่อบอกว่า พวกเรา คือพวกเข้าสุนัต พวกเราคือประชากรของพระองค์นั่นแหละถึงแม้ว่าเราจะมาจากมีเดียน แต่เรา ทำตามสิ่งที่อับราฮัมทำ พระสัญญาของพระองค์ได้สัญญากับอับราฮัมว่าต้องเข้าสุนัตและเราเข้าสุนัต เรากำลังจะบอกพระองค์ว่าเราเป็นของพระองค์นะ โปรดเมตตาเราเถิด และเจ้าบ่าวนี้เป็นเจ้าบ่าวแห่งชีวิตของดิฉันเลือดของดิฉันเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิต เอาเลือดลูกมาแตะสละลูกเพื่อ สละเลือดลูกเพื่อ พระองค์จะไม่ฆ่าสามี ของตน และเนื่องด้วยการเข้าสุนัต มันเจ็บนะครับผู้ชายจะรู้ดีว่าการที่ถูกปลาย หนังอวัยวะเพศเนี่ยมันเซนซิทีฟมากมันเจ็บมาก ฉะนั้นเมื่อเข้าสุนัตเนี่ย ลูกชายน่าจะเดินทางต่อไปไม่ไหว เพราะว่านั่งลาใช่ไหมครับมันก็จะขยื่นโอ้โห แค่ก้าวขาก็เจ็บแล้วนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ครอบครัวของโมเสสจึงแยก กลับไปอยู่กับพ่อตาเพราะ ภรรยาเชื่อว่าโมเสสกำลังจะทำพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญต่ออิสราเอล นางจึงไม่ ไปเพื่อเป็นภาระของโมเสส นางจึงพาลูกชาย กลับไปบ้านพ่อตา กลับไปบ้านพ่อ แล้วก็อยู่กับพ่อ นี่คือแนวคิดที่สอง ซึ่งผมก็คิดว่าแนวคิดที่สองนี้ น่าจะ สมเหตุสมผลและดูใกล้เคียง แต่ก็มีอีกหลายสิ่งที่อธิบายไม่ได้เช่นกัน แต่สำหรับเรา เมื่อเราอ่านตอนนี้สำหรับผมนะ ผมมองเห็นว่า สิ่งสำคัญตอนนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสคือบุคลิกของพระยาเวห์ พระเจ้าเป็นผู้ที่ คำไหนคำนั้นครับ เมื่อเราบอกเราไม่ทำ เมื่อเราพูดเราไม่ทำ เมื่อเราสั่งเราไม่ทำ เราโกรธ เราฆ่าท่าน และพระองค์มีสิทธิ์ฆ่า พระองค์ไม่เปลี่ยน เหมือนเช่นดาวิดที่ ไปฆ่า สามีของ นางบัตเชบา เมื่อดาวิดกลับใจพระเจ้าก็ให้อภัยดาวิดครับ แต่พระเจ้ายังลงโทษดาวิดอยู่ คือให้ลูกชายของดาวิด มานอนกับ บรรดาภรรยาของดาวิดบนดาดฟ้าโชว์ผู้คนในเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ น่าอับอายนะครับ แต่เราเห็นว่า บุคลิกของพระเจ้าคือ เมื่อพระองค์ไม่ชอบนั่นคือพระองค์ไม่ชอบ เมื่อพระองค์โกรธพระองค์ก็เด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นเราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่น่ากลัวเมื่อเราอ่านณตอนนี้ว่าเมื่อพระเจ้าใช้โมเสสและโมเสสไม่ไป พระองค์เสด็จมาเพื่อจะประหารโมเสสนะครับ และพระองค์ใช้ใครก็ได้ ใครก็ได้ครับ ทำหน้าที่แทนโมเสสได้ครับเพราะโมเสสไม่ได้วิเศษวิโส โมเสสไม่ได้ชอบธรรมโมเสสไม่ได้บริสุทธิ์โมเสสไม่ได้เก่งอะไรเลย เป็นโมเสสเป็นผู้รับใช้ที่พระองค์ฆ่าได้ และโมเสสสมควรตาย แต่มีผู้หนึ่งที่ไม่สมควรตาย และ ควรจะเป็นผู้รับใช้หนึ่งเดียวของพระยาเวห์ เพราะพระองค์บริสุทธิ์ชอบธรรมและซื่อสัตย์ซื่อตรง นั่นคือพระเยซูคริสต์แต่ในทางกลับกันพระองค์ได้ฆ่าพระเยซูคริสต์ พระบิดาได้ฆ่าพระบุตร นะครับ ส่วนโมเสสเป็นภาพตรงกันข้ามกับพระเยซูคริสต์ โมเสสเป็นผู้รับใช้ที่ไม่ดี แต่พระองค์ก็ไว้ชีวิตแต่พระคริสต์เป็นผู้รับใช้ที่ดี แต่ถูกประหารชีวิตบนไม้กางเขนเพื่อ เรา และพระคริสต์นั่นแหละคือเจ้าบ่าวแห่งโลหิตตัวจริง พระคริสต์นั่นแหละคือผู้ที่สละเลือดเพื่อชำระเรา โมเสส ได้ รอดพ้นจากการถูกประหารเพราะเลือดของลูกชาย แต่เรารอดพ้น จากการที่พระบิดาจะประหารเรา ผ่านเลือดของพระเยซูคริสต์ นะครับ ฉะนั้นเราจึงเห็นว่า สิ่งนี้ก็เล็งถึงพระองค์เหมือนกันแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแต่เราพอเห็น บุคลิกพระเจ้าพอเห็นลักษณะของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นอย่างไรนะครับ โอเคเรามาดูในช่วงท้ายด้วยกันในข้อที่27ถึง31อพยพบทที่4ข้อ27ถึง31องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอาโรนว่า จงไปพบโมเสสในถิ่นกันดาร ดังนั้นอาโรนจึงไปพบโมเสสที่ภูเขาของพระเจ้าและจูบเขา โมเสสเล่าให้อาโรนฟัง ถึงทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งให้พูด และหมายสำคัญทุกอย่างที่พระองค์ทรงบัญชาให้เขาทำโมเสสกับอาโรนจึงเรียกประชุมผู้อาวุโสทั้งหมดของอิสราเอลและอาโรนแจ้งให้พวกเขาทราบทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสส โมเสสได้ทำหมายสำคัญต่อหน้าประชากรด้วยพวกเขาจึงเชื่อ และเมื่อพวกเขาได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห่วงใย และเห็นความทุกข์ลำเค็ญของพวกเขาพวกเขาจึงกราบนมัสการ หลังจากที่โมเสส รอดตาย จากการที่พระเจ้า จะประหารเขา พระองค์เสด็จจากโมเสสไป และ พระเจ้า ก็เข้าไปหาอาโรนและตรัสกับอาโรนบอกอาโรนว่า ให้ไปพบโมเสสในถิ่นทุรกันดาร ฉะนั้นอาโรนก็ไปพบโมเสส และเราเห็นภาพ ธรรมเนียมของ คนอิสราเอลนะครับเมื่อไปเจอโมเสสอาโรนได้จูบโมเสส จุ๊บนะครับโมเสส และพระคัมภีร์ก็บอกระบุว่าโมเสสก็ได้เล่าทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้เขาทำฉะนั้นอาโรนก็ได้ยินทุกอย่างแล้วครับว่าพระเจ้ากำลังใช้โมเสสจริงๆและต่อมาอาโรน และโมเสสเนี่ยจึงเรียก ผู้อาวุโสของอิสราเอลมาประชุมกัน และเล่าให้ฟัง ว่าพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคยาโคบ ทรงมีแผนการที่จะนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ ไปสู่ดินแดนคานาอันพระองค์ทรงห่วงใยเขา และโมเสสได้ทำการ อัศจรรย์ทำหมายสำคัญต่อหน้าพวกเขา และชาวอิสราเอลจึงเชื่อมั่น และเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้าทรงห่วงใยเขา เขาก็ก้มกราบลงนมัสการพระองค์ ในตอนนี้นะครับ เราเห็นว่า อิสราเอลรับรู้ว่าพระเจ้าทรงห่วงใยเขา และเมื่อเขาเห็นหมายสำคัญ พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็เชื่อ ในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเขามีความเชื่อในพระเจ้าครับ แต่เขามีความเชื่อมั่นว่า พระเจ้านำโมเสสมาจริงๆเขาเชื่อมั่น แต่เขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ต้องแยกแยะออกให้ดีนะครับว่าเขาได้ยินแล้วพวกเขาจึงเชื่อ คือเขาเชื่อมั่นว่านี่เป็นแผนการของพระเจ้า แต่คำว่าเชื่อ ความเชื่อในพระเจ้านั้นมันคือการ ยอมจำนนต่อพระองค์คือการรับเอาพระองค์มาเป็นเจ้านายเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าแต่ชาวอิสราเอลไม่ได้เป็นแบบนั้นกับพระเจ้านะครับเพราะว่าต่อมาเมื่อโมเสสนำเขาออกไปดินแดนถิ่นทุรกันดารเดินทาง40ปีพวกเขากบฏต่อพระองค์ครับและทุกคนไม่ได้เข้าแผ่นดินคานาอันยกเว้นโยชูวาใช่ไหมแล้วก็มีบางคนที่ได้เข้าแผ่นดินคานาอัน คนที่ออกมาจากอียิปต์ไม่ได้เข้าเลยสักคนครับต้องตายอยู่นอก ดินแดนคานาอันนะครับ เพราะพระคัมภีร์ระบุว่าเพราะพวกเขาไม่เชื่อนี่แหละครับคือการไม่เชื่อไม่คือการที่ไม่เอารับเอาองค์ผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้าเป็นเจ้านายของเขา ซึ่งณตอนนี้พระคัมภีร์ระบุว่าพวกเขาเชื่อ เป็นเพราะพวกเขาเชื่อมั่น เห็นการอัศจรรย์เขาเลยเชื่อมั่นในโมเสสเชื่อมั่นว่าพระเจ้าของอับราฮัมผู้ทำการอัศจรรย์เนี่ยใช้โมเสสมาก็เลยเชื่อมั่นในโมเสสนะครับแต่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆนะครับ ฉะนั้นก็เป็นแผนการที่พระเจ้าทรงทำให้ อิสราเอล เชื่อมั่นในผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นคือโมเสสที่พระเจ้าทรงส่งไป และหลังจากนี้จะเป็นภาพ ที่พระเยซูคริสต์ นำคนบาปออกจากโลก เหมือนที่โมเสสจะนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับ ฉะนั้น อพยพบทที่ 4เต็มไปด้วยข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่เล็งถึงที่มีหลักฐานระบุไว้นะครับขอให้เรา อ่านบทนี้แล้วเรียนรู้ว่าข่าวประเสริฐของเราเป็นสิ่งที่วิเศษวิโสมาก เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่ายๆเพราะมีหลักฐานยืนยันชัดเจนฉะนั้นให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับข่าวประเสริฐให้เราเชื่อมั่นว่าข่าวประเสริฐ เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้แน่นอน เพราะมีหลักฐานอย่างแน่นหนานะครับให้เรา รักพระองค์และถวายเกียรติแด่พระองค์เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ